นี่คือวิดีโอที่ชายคนหนึ่งบันทึกเอาไว้ได้ และเขาก็ได้นำวิดีโอนี้ไปอัปโหลดลงใน TikTok ในเวลาต่อมาคลิปนี้ก็ได้โด่งดังไปทั่วโซเชียล วันหนึ่งขณะที่เขาและเพื่อนได้นำรถไฟฟ้าคันใหม่ที่เพิ่งซื้อมาไปทดลองขับ และได้ขับเข้าไปในพื้นที่ของสุสาน ขณะที่กำลังขับรถอยู่นั้น อยู่ๆ เซ็นเซอร์ของรถยนต์ก็แจ้งเตือนว่า มีคนกำลังเดินตัดหน้ารถของพวกเขาในระยะกระชั้นชิด เขาตกใจมาก แต่เมื่อมองไปดูบริเวณโดยรอบก็ไม่พบว่ามีผู้ใดอยู่เลย เขาจึงขับรถต่อไป แต่แล้วเซ็นเซอร์ของรถยนต์ก็ได้เตือนซ้ำอีกครั้งว่า มีคนกำลังเดินอยู่ที่ริมถนน และทันใดนั้น ร่างร่างนั้นก็กระโจนเข้าหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว แท็กหาเพื่อนคนที่สอง เขาอาจจะเป็นคนที่ไปเดินตัดหน้ารถในคืนนั้น
Oh, tattoo.